หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาค่ะเป็นประจำเลยเรามาดูข่าวขึ้นฟีดดีกว่า เราไปเริ่มที่ Sohu Entertainment ก่อนเลยนะคะ ก็เป็นข่าวขึ้นฟีดของวันที่ ห้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ผู้ที่เขียนนะคะ ก็คือผู้ที่ใช้ ไอ ดี ว่าเหมยชินค่ะ เขียนเกี่ยวกับเรื่องราว เธอบอกว่าเปิดเผยเรื่องน่าเศร้าของเฉิงเหล่ย นักสู้ที่แม้จะป่วยก็ไม่ถอยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อความข่าวเป็นอย่างไรค่ะเฉิงเหล่ยนั้นได้โพสต์ข้อความสุดฮาลงบนโซเชียลมีเดีย พร้อมกับแคปชั่นว่า เราดูจะเจ้าชู้กันหน่อยๆนะ พร้อมอีโมจิหัวเราะ สร้างความฮือฮาให้กับสังคมบนโลกออนไลน์ทันที ชาวเน็ตก็เริ่มแสดงความคิดเห็นแบบติดตลกว่า อาจเป็นเพราะความสัมพันธ์ที่เฉิงเหล่ยมีกับนางเอกในแต่ละเรื่องในปีนี้ โดยเฉพาะฉากที่เฉินเจ๋อหยวนนั้นสอนยิงธนูนะคะในเรื่องของอริรักลิขิตใจ ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตอยู่ ซึ่งทำให้เกิดการคาดเดาอย่างมากมาย มีคนคอมเมนต์มากมายในอินเทอร์เน็ตว่า ปฏิสัมพันธ์ของสองคนนี้ตลกมาก อาจจะเป็นการเกี้ยวพาราสีกันนอกจอก็ได้ น้ำเสียงแซวแบบนี้ก็ยิ่งทำให้ประเด็นนี้ลุกเป็นไฟขึ้นมา ทุกคนต่างก็คาดเดาถึงความสัมพันธ์ของนักแสดงทั้งสองคน นั่นก็คือทางด้านเฉิงเหล่ยกับเฉินเจ๋อหยวนค่ะที่น่าสนใจก็คือเฉิงเหล่ยตอบกลับในคอมเมนต์ว่า ฉันหลบมันได้ทันทีเลย คำพูดนี้เรียกเสียงหัวเราะจากชาวเน็ตมากมาย บางคนถึงกับพูดติดตลกว่า ดูเหมือนพวกคุณทั้งคู่จะเป็นนักแสดงมากประสบการณ์ มีปฏิกิริยาตอบสนองที่น่าประทับใจ อันที่จริงแล้วคำตอบของเฉิงเหล่ยไม่ได้ทำให้ความกระตือรือร้นของชาวเน็ตลดน้อยลง แต่กลับทำให้พวกเขามีพื้นที่ในการจินตนาการมากขึ้นมีคนแสดงความคิดเห็นว่าทั้งคู่แสดงปฏิกิริยาตั้งแต่ยังไม่เริ่มการแสดงเลย พวกเขามีประสบการณ์มากจริงๆ การโต้ตอบนี้ไม่เพียงแต่น่าขบขันเท่านั้น แต่ยังกระตุ้นให้เกิดความคาดหวังในทักษะการแสดงของนักแสดงอีกด้วย ต่อมาเฉิงเหล่ยได้พูดถึงโปรเจกต์ใหม่บนโซเชียลมีเดีย ซึ่งก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากแฟนๆ มีผู้แสดงความคิดเห็นคนหนึ่งแสดงความเห็นว่าตั้งหน้าตั้งตารอผลงานใหม่ของเฉิงเหล่ย เขามีบทบาทที่หลากหลาย และมันก็น่าติดตามจริงๆ ความรู้สึกนี้ก็ทำให้หลายคนนั้นรู้สึกตื่นเต้น ที่ได้เห็นเฉิงเหล่ยในบทบาทต่างๆ เฉิงเหล่ยได้แสดงเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของเขา ในบทบาทสามีในชุดย้อนยุค จากเรื่องโมลี่ ทำให้ชาวเน็ตต่างอุทานว่า เขาเป็นนักแสดงที่อายุมากที่สุดเลยในความคิดของฉันการที่เฉิงเล่ยได้มีโอกาสร่วมงานในซีรีส์หลายๆเรื่องในปีนี้ที่ได้ออนแอร์มา กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึง มีคนคอมเมนต์ว่าทุกบทบาทน่าตื่นเต้นมาก การแสดงของเฉิงเหล่ยนั้นดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นจริงๆ การได้รับการยอมรับในฝีมือการแสดงของเขา ไม่เพียงแต่ทำให้เขานั้นมีความสุข แต่ยังทำให้เขานั้นมุ่งมั่นกับอนาคตในวงการบันเทิงมากขึ้นอีกด้วย ท่ามกลางกระแสฮือฮานี้ ชาวเน็ตคนหนึ่งก็ถามว่าช่วยแชร์รูปของเฉิงเหล่ยหน่อยได้ไหม เขาจะออกจากรายการในตอนต่อไป ความคิดเห็นนี้ได้รับความสนใจอย่างมาก ทำให้เกิดการถกเถียงเกี่ยวกับความยากลำบาก และการทำงานหนักของเหล่าคนดัง ชาวเน็ตคนหนึ่งตั้งคำถามว่า ภาพของเขานั้นจะออกมาเต็มๆไม่ได้เลย อยากเห็นเต็มๆ คนอื่นๆก็ทำงานกันทั้งๆที่ป่วย น่าเสียดายไหมที่มองข้ามความพยายามของพวกเขา ซึ่งหัวข้อนี้ก็ทำให้เกิดความคิดที่ลึกซึ้งค่ะ ความมั่นคงของอารมณ์ของเฉิงเหล่ยก่อให้เกิดการถกเถียง โดยมีชาวเน็ตคนหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่าเฉิงเหล่ย ฉันรู้สึกว่าเขานั้นเป็นผู้ชายที่มั่นคงอย่างเหลือเชื่อเลย ความคิดเห็นนี้ก็จุดประกายให้เกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือด โดยหลายคนต่างก็แบ่งปันความเข้าใจ และมุมมองเกี่ยวกับความมั่นคงทางอารมณ์ บรรยากาศที่ผ่อนคลายของการสนทนายิ่งเข้มข้นขึ้น ชาวเน็ตรู้สึกเหมือนกำลังรวมตัวกัน แบ่งปันความคิดเห็นแล้วก็ประสบการณ์ค่ะ เมื่อการสนทนาเริ่มเข้มข้นขึ้น ชาวเน็ตก็แสดงความสนใจในตัวของเฉิงเหล่ยมากขึ้นเรื่อยๆ บางคนแสดงความคิดเห็นว่าการจะจีบกันมันอยู่ตรงไหนเหรอ ผมไม่เห็นหรอก ผมเห็นแค่ความหล่อของเฉิงเหล่ย การชื่นชมอย่างตรงไปตรงมานี้ก็ช่างน่าขบขัน ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าใช่ ความหล่อคือความยุติธรรมต่างหาก การโต้ตอบนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของเฉิงเหล่ยไม่เพียงแต่ได้รับการยอมรับมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นอีกด้วย เมื่อเห็นการถกเถียงเกี่ยวกับเฉิงเหล่ยบนโลกออนไลน์ หลายคนก็เริ่มกลับไปดูผลงานของเขาอีกครั้ง โดยแสดงความคิดเห็นว่าผู้ชายคนนี้หล่อมาก เดี๋ยวจะกลับไปดูเรื่องอื่นๆที่เขาแสดงอีกครั้ง ความกระตือรือร้นนี้ก็ตอกย้ำเสน่ห์อันล้นเหลือของเฉิงเหล่ย ระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอย่างออกรสชาติ ทุกคนต่างก็หวนรำลึกถึงบทบาทอันโดดเด่นของเขาอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดวัฏจักรแห่งการค้นหาขึ้นมา ตลอดการสนทนาเนี่ยเส้นแบ่งระหว่างการพยายามที่จะจีบเกี้ยวพาราสีแล้วก็มิตรภาพกลายเป็นประเด็นถกเถียง บางคนก็แย้งว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างเฉิงเหล่ยกับเฉินเจ๋อหยวน เป็นเพียงแค่การหยอกล้อกันอย่างเป็นมิตร ไร้ซึ่งความหมายที่ลึกซึ้ง ขณะที่บางคนก็แย้งว่าอาจซ่อนเร้นความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งกว่า หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ในเชิงวิชาชีพ การแลกเปลี่ยนมุมมองนี้ก่อให้เกิดความคิดเห็นที่หลากหลายและก็กระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมที่มากขึ้นในส่วนของความคิดเห็นเนี่ยการถกเถียงเรื่องของการเกี้ยวพาราสียังคงดำเนินต่อไป โดยหลายคนได้แบ่งปันมุมมองของตนเอง ชาวเน็ตบางคนแสดงความคิดเห็นว่าความกำกวมเป็นสิ่งที่ให้ความอบอุ่นใจเสมอ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างเพื่อนหรือคนรัก มันเป็นเรื่องที่สวยงาม ความรู้สึกนี้สะท้อนใจหลายคน กระตุ้นให้พวกเขานั้นพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ที่คลุมเครือ และแบ่งปันเรื่องราวที่ทั้งตลกและอบอุ่นหัวใจ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างเฉิงเหล่ยและเฉินเจ๋อหยวนทำให้เรามองเห็นความจริงแล้วก็ชีวิตเบื้องหลังคนดัง และยังคงดึงดูดความสนใจมากขึ้น ต่อความคลุมเครือทางอารมณ์รูปแบบนี้ ในยุคโซเชียลมีเดียเช่นนี้การพูดคุยกันทำให้หัวข้อเหล่านี้มีชีวิตชีวาน่าสนใจ และชวนคิดมากขึ้น เราเราก็คือหวังทางด้านบล็อกเกอร์นะคะ เราหวังว่าเฉิงเหล่ยจะยังคงสร้างความประทับใจให้กับเราต่อไปในอนาคต ทั้งในบทบาทและปฏิสัมพันธ์ในชีวิตจริง เราตื่นเต้นที่จะได้ชมพวกเขาอยู่ในเฟรมเดียวกัน นี่ก็จบเนื้อความข่าวนะคะแหม ขึ้นฟีดมา อืม ก็เหมือนกับจะพยายามจะบอกว่าทั้งคู่นี้สนิทกันแล้วอาจจะมีอารมณ์ที่แบบคลุมเครือหรือเปล่า อาจจะเป็นชายชายหรือเปล่าอย่างนี้หรอ อืม ถ้าจะแปลความหมายไปเนาะ แต่จริงๆแล้วไม่หรอกเพื่อนๆ เพราะว่าคุณเฉิงเหล่ยกับคุณเฉินเจ๋อหยวนเนี่ยเขาเป็นพระเอกที่ได้รับโอกาสนะคะ จากโอ้โหนักลงทุนอย่างไอฉีอี้เพื่อนๆเขาอยู่ในในเครือข่ายเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาได้พบเจอกันบ่อย แล้วก็แน่นอนเขาก็ต้องเจอกันในไอฉีอี้ด้วยโน่นนี่นะคะ <laughs> เขาสนิทกันอยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะแซวกัน หรือการที่จะช่วยสนับสนุนผลงานซีรีส์ซึ่งกันและกันมันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะคะ ระหว่างเฉิงเหล่ยกับเฉินเจ๋อหยวนเพราะฉะนั้นแล้วแอดวานมั่นใจว่าคู่นี้ไม่มีอะไรกันนะคะ ส่วนข่าวแบบนี้เนาะมันก็จะขึ้นฟีดหรือไม่อะไรยังไงมันก็คนชอบอ่านไงเพื่อนๆ อืม ก็อ่านแบบเนี้ยให้ให้ชวนสงสัยอะไรเงี้ยคลุมเครือคลุมเครือคนชอบอ่าน แต่เราก็วิเคราะห์ดูแล้วกันนะคะ ว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้ทั้งคู่ก็มีความแบบโคตรจะแมนเลย โคตรจะแมนแมนเลยนะคะ ก็คงเป็นแค่เรื่องของมิตรภาพดีๆ ระหว่างกันและกันในฐานะของนักแสดงภายใต้ร่มเงาอย่างไอฉีอี้เนี่ยแหละค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ